สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะติดตามทันข่าวทาง ThaiPBS ค่ะ เมื่อเวลาประมาณ 14:30 น.ที่ผ่านมาค่ะ เกิดเหตุระเบิดเกิดขึ้น บริเวณพื้นที่ชุมนุมที่หน้าสำนักงานสหประชาชาติ ประจำประเทศไทย ซึ่งใกล้กับสะพานมัฆวานรังสรรค์ค่ะ จนทำให้มีผู้บาดเจ็บ 5 คน ซึ่งในจำนวนนี้อาการสาหัส 1 คนค่ะ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมจากคุณจุฑาพรกันหาค่ะ รายงานสดจากถนนราชดำเนินค่ะ
ล่าสุดนะคะ ตอนนี้ผู้บาดเจ็บทั้งหมดที่เกิดจากเหตุระเบิดที่บริเวณหน้าสหประชาชาติประจำประเทศไทย ตอนนี้ทั้งหมดนั้นได้ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลรามาธิบดีเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เมื่อเวลาประมาณ 13:30 น.นะคะ เกิดเหตุระเบิดที่บริเวณหน้าสำนักงานสหประชาชาติประจำประเทศไทย ซึ่งเป็นบริเวณที่กองทัพประชาชนโค่นระบอบทักษิณหรือกปท.และกองทัพธรรมปักหลักชุมนุมอยู่นะคะ ก็เป็นผลทำให้มีผู้บาดเจ็บ 4 คนค่ะ ในจำนวนนี้มีอาการสาหัส 1 คนนะคะ ซึ่งทั้งหมดนั้นถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลรามาธิบดีเป็นที่เรียบร้อยแล้วผู้ชุมนุมที่อยู่ในเต็นท์เดียวกันกับผู้ที่บาดเจ็บบอกนะคะว่าได้ยินเสียงดังคล้ายระเบิดขึ้น1ครั้ง แต่ก็ยังไม่สามารถที่จะระบุได้ว่าเสียงดังกล่าวนั้นเป็นระเบิดหรือไม่ค่ะ ในพื้นที่เกิดเหตุขณะนี้นะคะก็ได้มีการนำเชือกมากั้นบริเวณที่เกิดเหตุเอาไว้แล้ว ซึ่งก็ตอนนี้ก็กำลังรอเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้ามาตรวจสอบในพื้นที่ค่ะ ซึ่งหากมีความคืบหน้านะคะดิฉันจะนำมารายงานในข่าวช่วงต่อไปค่ะ คุณวันวิสาคะ
ขอบคุณคุณจุฑาพรค่ะ ไปดูการสู้รบภายในประเทศสาธารณรัฐแอฟริกากลางค่ะทำให้พลเรือนจำนวนมากก็รีบขึ้นเครื่องบินเที่ยวฉุกเฉินเพื่อหนีไปยังประเทศเพื่อนบ้านค่ะ ประชาชนใหญ่